โซล่าเซลล์บูมบูมสอยดาวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปรับตั้งค่ารอบนะครับอของปั๊ม submerse ยี่ห้อโจไดนะครับ โอเค เริ่มต้นก็ก่อนจะปรับรอบได้นี่เราต้องเปิดทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับอ่าก็ผมสับเบรกเกอร์ขึ้นเนาะแล้วก็ทำการเปิดเครื่องเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็น อ่าสามร้อยวัตต์นะครับ ใช้แผงเดียวนะอ่าตัวนี้ โอเค หน้าจอหลักจะอยู่ที่โวลต์นะครับอ่า เนาะ โอเคเดี๋ยวรอให้โวลต์นิ่งก่อนนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบโวลต์นะครับอ่าตัวนี้ เนาะการการปรับตั้งค่ารอบก็ กดปุ่มสวิตช์นะครับอ่าสวิตช์เนาะ S W I T C H นะครับอ่ากดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมาอยู่ที่ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ตอนนี้อยู่ที่โวลต์ อ่าอันนี้อยู่ที่แอมป์นะครับอ่า แล้วก็มาที่วัตต์นะอ่าแล้วก็มาที่รอบ รอบตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นเนาะอยู่ที่พันแปดร้อยรอบต่อนาที สูงสุดอยู่ที่สามพันห้าร้อยนะครับ อ่าการปรับรอบก็ กดพอกดมาที่รอบปุ๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ารอบอยู่ที่เท่าไหร่นะเราก็ทำการกดปุ่ม up หรือว่าปุ่ม down นะการกดปุ่ม up up คือการเพิ่มรอบ แต่ว่ากล่อง control เนี่ยปรับให้อยู่ที่รอบสูงสุดอยู่แล้วเนาะก็คือที่สี่สิบ การปรับรอบก็กดปุ่ม down ลงมากดปล่อยกดปล่อยลงมาจนกว่าจะถึงในระดับที่เราพอใจนะโอเคเดี๋ยวผมจะเซตให้ดูเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณพันแปดร้อยรอบนะครับเดี๋ยวผมจะเซตให้ดู อ่าตอนนี้ผมจะกดอยู่ที่อ่ามาที่ห้าเลย เนาะกดเสร็จกด enter enter นะครับมาได้ได้ระดับที่พอใจกด enter ปึ๊บนี่ระบบจะรีเซ็ตใหม่นะครับอ่าตัวนี้ รอบก็ อยู่ที่พันหกนะครับระดับน้ำก็ลดลงเล็กน้อยอ่า ลดลงเล็กน้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับอีกนะครับ อ่าตอนนี้อาจจะเห็นผลไม่ชัดนะครับ เพราะว่าหย่อนที่ศูนย์เมตรเนาะอาจจะอ่าการเห็นผลอาจจะไม่ชัดเจนเท่าระยะหย่อนลึกๆนะครับอ่าตอนนี้ผมจะอยู่ที่หนึ่งนะ ผมจะกด enter ปุ๊บ ผมกดแล้วนี่รอบอยู่ที่ อ่าประมาณหนึ่งพันนิดๆนะครับนี่น้ำเบามาก น้ำเบามากเนาะ อยู่ที่หนึ่งพันนิดๆนะครับ จากจากพันแปดนะครับ ตอนนี้รอบอยู่ที่หนึ่งพันที่ระดับอยู่ที่หนึ่งนะ นี่ผมอยู่ที่หนึ่งเนาะโอเค ผมเสร็จเสร็จปรับเสร็จแล้วกด enter เมื่อระดับระดับที่ต้องการแล้วเราก็ คงไว้ที่ระดับนี้เลย เวลาเปิดปิดหรือว่าแดดหมด หรือว่าเวลาแดดมา ปั๊มก็จะทำงานในระดับที่เราเราตั้งตั้งค่าไว้เนาะอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะมา เช็คให้ดูว่าว่าจริงหรือเปล่าเนาะระบบจะไม่รีเซ็ตกลับไปที่รอบสูงสุดนะ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งพันรอบอ่าโอเคผมจะปิดเครื่องนะครับ อ่าผมปิดเครื่องอ่าปิดทุกอย่างเนาะ สมมุติว่าเครื่องดับปุ๊บอีกวันหนึ่ง กลับมาทำงาน เนาะโอเค กลับมาทำงานใหม่ปุ๊บเปิดเครื่อง อ่าโอเคนี่กลับมาอยู่ที่ อ่าตอนนี้อยู่ที่โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปที่รอบนะ นี่เห็นไหมรอบก็อยู่ที่เหมือนเดิมเนาะ ประมาณหนึ่งพันนิดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปปรับไปที่รอบสูงสุดนะครับกด up ไปเรื่อยๆเนาะกดปล่อยกดปล่อยไปเรื่อยๆกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม max นะครับเต็ม max อ่า ผมจะปรับไปที่เต็ม max นะโอเค อ่าเสร็จแล้วกด enter ครับอ่าระบบจะ reset ปั๊มจะหยุดสักครู่หนึ่งแล้วก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วก็จะ run รอบใหม่นี่ครับ นี่อยู่ที่ประมาณพันแปดพันเก้าสองพัน เสร็จแล้วกด enter โอเค น้ำก็จะแรงขึ้น โอเค ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณพันเจ็ดนะครับแดดอ่อนนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องเหมือนเดิม นะ โอเคนะครับผมปิดเครื่องสับเบรกเกอร์ลงเรียบร้อยแล้วผมจะเปิดใหม่ สับเบรกอ่าสับเบรกเกอร์ขึ้นเปิดสวิตช์เนาะ อ๋อไฟอ่าไฟที่โชว์หน้าจอจะมาอยู่ที่โวลต์เป็นหลักนะครับนะหลังจากเปิดใหม่ปุ๊บไฟจะกลับมาที่โวลต์เป็นหลักอ่า โอเคเดี๋ยวไปปรับไปหารอบกันอ่าเนี่ยนะอยู่ที่เดิมนะครับอ่าอยู่ที่ประมาณพันแปดพันเจ็ดเนาะ โอเค ข้อข้อดีข้อดีของการปรับรอบนะครับอ่าคือเหมาะสำหรับอ่าบ่อที่ น้ำน้อยนะครับน้ำขาดเนาะ อ่าโดยโดยที่เราจะรักษาปั๊มให้ได้อายุนานๆก็ปรับรอบเพื่ออ่าให้ได้น้ำน้อยลงให้น้ำใต้ดินมาเติมทันนะครับ จะทำให้ปั๊มเนี่ยไม่ตัดการทำงานแล้วก็ มาเวลาปั๊มตัดการทำงานบ่อยๆเนี่ยอาอาจจะส่งผลเสียต่อตัวปั๊มได้ นะครับตัวนี้การปรับรอบก็เป็นอีกวิธีทางหนึ่งที่ช่วยให้รักษาอายุการใช้งานของปั๊มได้ยาวนานขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถสูบน้ำใช้ได้ ระยะที่ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ